เบาะนอน Airy ค่ะ เบาะนอนที่หายใจผ่านได้นะคะ ลดความเสี่ยงของโรคไหลตายในเด็กทารกนะคะ SIDS มาดูกันค่ะว่ามันหายใจผ่านได้ได้ยังไง เขาจะมาพร้อมกับปลอกนะคะที่ถอดซักได้ ปลอกหายใจผ่านได้นะคะ โดยจะมีวัสดุที่โปร่งค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นไส้ของเบาะค่ะ ไส้ของเบาะนี้ถ้าเรามองผ่านตัวผ้านี้ไปนะคะ ข้างในจะเป็นเหมือนพลาสติกค่ะ เขาบอกว่าพลาสติกเนี่ยเป็นวัสดุเดียวที่ใช้ทำยางกัดสำหรับเด็ก แปลว่าเป็นพลาสติกที่เป็น food grade นะคะ แล้วก็ปลอดภัยกับทารกแน่นอนค่ะ ตัวไส้ตัวนี้นะคะ เราสามารถเอาไปล้างน้ำได้เลยค่ะ เพื่อกำจัดฝุ่นที่ค้างอยู่ข้างในค่ะ ไส้ตัวนี้มันโปร่งทำให้ระบายความร้อนได้ดีเหมาะกับเมืองร้อนอย่างบ้านเรานะคะ แล้วก็ช่วยลดการสะสมของไรฝุ่นเชื้อราด้วย เวลาที่น้องนอนนะคะ ตัวนี้มันจะไม่ยวบนะคะ จะนุ่มแน่น Airy เป็นเบาะแบรนด์เดียวในท้องตลาดตอนนี้นะคะ ที่เป็นเบาะนอนสำหรับเด็กที่ล้างได้ค่ะ วิธีก็คือเราก็ฉีดน้ำเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าตัวไส้อะค่ะ เขามีความโปร่ง ฉีดล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ ฝุ่นข้างในเนี่ยก็จะหมดไปนะคะ แล้วเราก็นำไปผึ่งแดดค่ะ ตัวเบาะมีน้ำหนักเบาค่ะ สามารถยกได้ง่ายนะคะ หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็เอามาผึ่งแดดได้เลยค่ะ รอให้แห้งสนิทแล้วก็เอาไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ